สวัสดีค่ะทุกคน เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะนำเสนอไข่ดาวใส่เนยนะคะ ซึ่งกินได้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงนะคะ แต่ไข่แดงก็ยังไม่สุกมาก สามารถกินได้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปในน้ำมันที่ร้อนนะคะ แล้วก็เจาะคว่ำไข่แดงลงไป แล้วก็เจาะอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะให้ไข่แดงสุกด้านล่างนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ รอจนไข่ขาวสุก แล้วก็ตักมารอไว้ด้านข้างกระทะนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ ใช้ตะหลิวตีให้เนยละลาย แล้วก็ราดลงไปบนไข่นั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วลงไปนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะใช้ช้อนหรือจะใช้หลอดดูดก็ได้ กินได้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ ลองไปทำกินกันดูค่ะ เป็นเมนูแปลกแหวกแนวอีกเมนูหนึ่งนะคะ สามารถทำกินแล้วก็ทำขายได้เลยค่ะ อันนี้ที่ไปดูมาก็จะเป็นการที่เขาทำขายค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำกินนะคะ ก็ลองทำกินกันดูนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ